ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก แล้วก็น้าเสริมกกอกนะคะ แล้วก็ย่าอาชีกกอกวันนี้นะคะ วันนี้น้าต่ายมีประเด็นนะคะ มีประเด็นเมื่อสืบเนื่องจากเมื่อวาน สืบเนื่องจากเมื่อวานเรื่องที่เราไปอัยการมุกดาหาร มีสื่อช่องดังช่องหนึ่งนะคะ มามาวิพากษ์วิจารณ์ มาวิมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเรื่องที่เขานำเอ่อหมายหมายหมายให้ไปที่อัยการนะคะ เมื่อวานนี้ เอาไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับเขาคุยธุระ คุณไปฟัง คุณไปฟังคลิปให้จบก่อนดีไหม ก่อนที่คุณจะมาวิพากษ์วิจารณ์ มาวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านธรรมดา อย่างอย่างเราเนี่ย ถ้าคุณคิดว่ากระมวลสันดานคุณดี คุณไม่น่าจะมาวิพากษ์วิจารณ์แบบชาวบ้านนะ อืม
เป็นถึงนักข่าวสื่อช่องใหญ่
ใช่ เป็นถึงสื่อช่องใหญ่เลยนะ มาเมื่อวานนี้ ตามไม่รู้ตามใครไปแหละ
ไม่ไม่รู้ว่าไอ
ไม่รู้ว่ากระบวนสันดานกระบวนสันดานเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าในเมื่อเขาพูดออกมาแบบนี้นะโอ้ยน้าต่ายได้รู้เลยถึงสันดานของเขาเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็กรุณาไปฟังคลิปให้จบด้วยเรื่องวัวนะคะ เรื่องวัว ว่าเขาคุยกันยังไง ไปยังไงมายังไงนะคะ เรื่องวัว แล้วก็ที่พูดเรื่องวัวเมื่อเมื่อเมื่อช่วงที่เจ้าหน้าที่เขานะคะ เจ้าพนักงานเขาเอาไอ
หมาย
หมายหมายนัดมาให้นะคะ เขาคุยกันเรื่องวัว คุยกันเรื่องราคาวัว แล้วก็ถ้าเขาถ้าน้าต่ายจะหยอกล้อเจ้าหน้าที่ได้ มันมันคุยกันได้น่ะ ถ้าถ้าคุณคิดว่าการพูดคุยในลักษณะนี้เป็นการหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ คุณเอาสมองส่วนไหนของคุณคิด ในหัวของคุณน่ะ เอาวัวเข้าไปผสมหน่อยนะ อย่าให้มันมีแต่สัตว์ตัวเดียว ชนิดเดียวเลย คุณเป็น สื่อสื่อ พนักงานสื่อช่องใหญ่นะ แล้วสื่อช่องใหญ่อ่ะ เขาจ้างคุณมาทำงานมา มาใช้ กิริยาการพูดแบบนี้เหรอ
เหน็บแนมชาวบ้าน
เหน็บแนมชาวบ้านเอาไปออกช่อง YouTube ตัวเอง คุณคิดว่าคุณดีแล้วเหรอ
คุณหาข่าวให้ช่องใหญ่หรือเปล่า
คุณหาข่าวให้ ช่องใหญ่จริงหรือเปล่า รถคุณอ่ะมีโลโก้เต็มเลย สื่อมีโลโก้สื่อ แล้วคุณมาพูดจาเหน็บแนม ด่าทอชาวบ้านเนี่ย คุณคิดว่า กระบวนนิสัยของคุณดีแล้วเหรอ แล้วก็ไม่รู้ว่า ผอ.ช่องเขาจ้างคุณมาทำงาน อย่างนี้ได้ยังไงนะมาวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านเขาเนี่ย คุณมาในฐานะสื่อนะคุณอย่าลืม คุณอย่าลืมว่าคุณมาในฐานะสื่อ บางทีน่ะ คุณไม่ได้มา ทำงานสื่อ คุณเอาคุณเอาเอา เอากล้องของของสื่อ ไม่ว่าไม่ว่ารถไม่ว่ากล้องอุปกรณ์ของสื่อ มาทำงานหายอดวิวของตัวเอง แล้วคุณก็บอกว่าอยู่กับฝั่งนี้ ยอดวิวต้องหาเหรอหาเองทำงานเองอยู่ฝั่งไหนก็หาเองทั้งนั้น คุณก็น่าจะรู้ตัวดีว่าคุณอยู่ทั้งสองฝั่งแล้วคุณต้องหายอดวิวเองทั้งสองฝั่ง คุณหายอดวิวไปเพื่ออะไรล่ะ เสนอข่าวเหรอ สมองคุณควรคิดด้วยนะ คุณมีไหมสมองน่ะคิดด้วย ฝั่งไหนเขาก็ทำงานกันทั้งนั้นแหละ ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ฝั่งนี้แล้ว ไม่ต้องดิ้นรนหายอดวิว ดิ้นรนเหมือนกันคุณก็เคยอยู่ คุณก็น่าจะรู้ ว่าใคร ว่าใครต้องการยอดวิวฝั่งไหนใครก็ต้องการคุณไปอยู่ฝั่ง ฝั่งลุงที่แรกคุณก็ต้องการยอดวิว คุณก็ดิ้นรนหาคุณมาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งผู้สูญเสีย คุณก็ดิ้นรนหาแต่มันไม่ได้ไง เพราะว่านิสัยสันดานคุณน่ะ มันไม่มีใครเอามันไม่มีใครอยากดู เพราะ เพราะตัวคุณเพราะนิสัยคุณนิสัยคุณสันดานคุณ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ไปอยู่ฝั่งไหนใครก็ไม่อยากดู แล้วบอกว่าเรากระแนะกระแหนเจ้าหน้าที่นะ คุณมีสมองไหมคุณมีตาไหม ที่คุณว่าน่ะ แล้ว แล้วถ้าเขาจะเอาไปจริงๆล่ะ คุณคิดยังไงเห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาเอาทั้งขนหมาขนหนู เอาไปหมดเลยน่ะ รวมทั้งสื่อด้วยนะ ตัวน้าต่ายเองก็เห็น สื่อยังใช้วัวเป็น หายอดวิวเลย หาไอ้อะไรนะเอาวัวหายอดวิว ทั้งวัวทั้งกระสอบทั้งหมาทั้งหนูอ่ะ สื่อก็หายอดวิวด้วยกันทั้งนั้นแหละ มัน มันไม่ใช่ว่า เจอข้อพูดแค่นี้แล้วเจอข้อหาหมิ่นประมาทหรอกนะ เราก็พูดคุยกันกับเจ้าหน้าที่เนี่ย แม่ อย่าเอาสันดานตัวเองมา มา มาประจานตัวเองเลย
สันดานตัวเองเหมือนกับ สันดานคนอื่นเหมือนตัวเอง
<laughs> อย่าคิดว่าสันดานน่ะ ของ
คนอื่น
คนอื่นน่ะจะเหมือนตัวเอง แล้วก็กลับไปดูกลับไปดู คลิปให้จบด้วยนะ แล้วใช้สมองคิด อย่าใช้อย่างอื่นคิดแทนนะ สำหรับคลิปนี้ น้าต่ายก็ขอฝากไว้ให้คิดนะคะฝากไว้ให้ ผอ.
ช่อง
ช่อง คิดด้วยว่า
คนคนนี้ควรทำงาน
ควรคนคนคนนี้สื่อคนนี้ มี ควรควรให้อยู่กับการทำงานนี่เหรอ มีจรรยาบรรณพอแล้วเหรอ ที่เอารถสื่อมาใช้อ่ะ
เพื่อสร้างคลิปตัวเอง
เพื่อสร้างคลิปตัวเอง เพื่อด่าทอคนอื่น หวังจะได้ยอดวิวของตัวเอง
ไม่ได้เกี่ยวกับ
ฝากถึงผอ.ช่องด้วยนะ แล้วก็ ไลฟ์สดที่ไหนไม่ไลฟ์ เออกลัวเขากลัวเขาไม่รู้หรือไง ว่าจากช่องนี้ช่องนี้ ไลฟ์ในรถเลยเออมีตาโลโก้รอบคัน ฝากถึงผอ.ช่องด้วยนะ ตักเตือนบ้างถ้าไม่ อืมแค่นี้แหละ ฝากไว้ให้คิดนะผอ.สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ